สวัสดีตอนเช้าอีกหนึ่งวันนะครับ ช่วงสถานการณ์โควิด ลูกค้าที่กำลังหาซื้อที่ดินอาจจะเดินทางไปมาไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้นิวจะอาสาไปถ่ายวิดีโอให้ดูที่ดินอีกหนึ่งแปลง ที่ดินแปลงนี้จะเห็นวิวทะเลอยู่บนเนินเขาแถว สำนักสงฆ์เมืองใหญ่ที่ใกล้ๆกับตลาดจีนซากแงวนะครับ อยู่ในเขตตำบลห้วนใหญ่อำเภอบางละมุงพัทยานี่เองนะครับ ราคาเป็นราคาขายด่วนจากเจ้าของครับ ราคาก็7.5 ล้านกับเนื้อที่ 3 ไร่กว่า ซึ่งเป็นแปลงที่น่าสนใจ เดี๋ยววันนี้นิวจะพาไปดูที่ดินแปลงนี้กันครับ เดี๋ยวยังไงตามไปดูกันเลยครับผม ครับก็ถึงแล้วนะครับที่ดินแปลง 3 ไร่ 1 งานกับ 28 ตารางวา ที่นิวจะพามาดูวันนี้นะครับ ก็อยู่ด้านหลังนิวนี่เองนะ อยู่บนเนิน เป็นไร่ระดับ 3 ชั้นนะครับ ก็จะเริ่มจากเสาหมุดแดงในถังแดงๆตรงนี้นะครับ ข้างหน้าก็จะมีไฟฟ้ามาแล้วนะครับ หน้าที่ดินจะมีไฟฟ้าเรียบร้อย จะเริ่มตั้งแต่หมุดนี้นะครับ ส่วนบริเวณนี้จะเป็นถนนสาธารณะ ล้อมภูเขาเล็กๆของเราไว้ตรงนี้เลยนะครับเริ่มจากหมุดนี้นะครับ ยาวไปจนถึงพุ่มไม้ต้นมะพร้าวสูงๆบริเวณนู้นเลยนะครับ แล้วก็อยู่ใน ที่ดินแปลงนี้ทั้งหมดเลย เนื้อที่ 3 ไร่ 1 งานกับ 28 ตารางวาครับ เดี๋ยวนิวจะพาเดินขึ้นไปดูบริเวณจุดสูงสุดของที่ดินแปลงนี้นะครับ ในบริเวณที่ดิน พี่เขาก็จะมีทำสวนไว้แล้วนะครับ ก็จะมีปลูกต้นมะม่วงไว้ ล้อมรอบบริเวณนี้ ลูกค้าสามารถขับรถ ขึ้นมานะครับ เชื่อมจากถนนสาธารณะขับขึ้นมาบริเวณนี้ได้ครับ ก็จะมีต้นกล้วยกับ เป็นสวนมะม่วงนะครับ ปลูกไว้เรียบร้อย ต้นมะม่วงเยอะครับ น่าจะเกิน10ต้นแล้วนะครับ ด้านหลังบริเวณนี้จะเป็นวิวภูเขานะครับ ส่วน ด้านหน้าฝั่งนู้นจะเป็นวิวทะเลเดี๋ยวนิวจะพาขึ้นไปดู วิวฝั่งวิวทะเลอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวตอนนี้พาเดินดูบริเวณด้านหลังที่เป็นวิวเขาก่อนนะครับ ด้านนะครับเดี๋ยวนิวจะพามาดู บริเวณทางด้านของวิวฝั่งทะเลนะครับ อันนี้ก็จะจัดเป็นไล่ระดับนะครับระดับแรกก็คือระดับพื้นก็คือทำสวนได้อันนี้คือชั้นระดับที่2นะครับ ก็เดี๋ยวนี้น่าจะเป็นชั้นระดับที่3นะครับ ที่สามารถมองเห็น ตึกเห็นวิวทะเลได้ครับ ส่วนที่เห็นหลังคาสี แดงๆแล้วก็ตัวบ้านสีส้มๆข้างหน้าเนี่ยจะเป็นสำนักสงฆ์นะครับเรียกว่าสำนักสงฆ์เมืองใหญ่นะครับ ไฟฟ้าก็อยู่ข้างหน้าที่ดินหน้าแปลงที่ดินเลยนะครับซึ่งแนวเขตของที่แปลงนี้ก็จะ ถึงเสาไฟฟ้าต้นนี้นะครับ แล้วก็ยาวขึ้นไปข้างบนนู้นเลยนะครับหลักสีแดงๆวิวภูเขา ทางด้านนี้ แล้วก็วิวภูเขาทางด้านซ้ายมือ แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นวิวทะเลครับ นู่นเลยครับเห็นวิวตึกแถว Ambassador Movenpick ก็เห็นนะครับReflection จอมเทียนก็มองเห็นครับ อันนี้คือจุดด้านบนของที่ดินนะครับ วันนี้อากาศอาจจะปิดหน่อยก็เลยมองไม่เห็นน้ำทะเลนะครับปกติถ้าเกิดแสงแดด จะจ้าหน่อยก็จะมองเห็นวิวทะเลครับบริเวณด้านโน้น เหมาะทำบ้านสวนครับ ถนนที่เข้ามานี่ยังเป็นดินอยู่นะครับห่างจากถนนคอนกรีตก็ ประมาณ 1.5 กิโลนะครับ แปลงนี้จะถึง หลักนี้นะครับ แล้วก็ยาวไปเรื่อยๆจนถึงหลักขาวๆตั้งหลังต้นสะเดา อันนี้จะเป็นหลักหมุดอีกด้านหนึ่งของที่ดินนะครับ ถึงแค่หลักสีขาวนี้นะครับ ข้างหลังบริเวณที่ไถนี้ไม่ใช่นะครับ นี่ก็ตรงไปฝั่งนู้น อากาศเย็นสบายทั้งวันครับ แถวนี้ ยังเป็นธรรมชาติแล้วก็ลมเย็นสบาย เหมาะทำบ้านสวนในอนาคตถ้ามีถนนคอนกรีตหรืออะไรเข้ามาน่าจะไม่ใช่ราคานี้แล้ว ซึ่งราคา 3 ไร่กับ 1 งาน 28 ตารางวาในราคา 7.5 ล้านนี่ก็ ถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมแล้วก็ เป็นราคาที่ถือว่าถูกกว่าข้างเคียงด้วยซ้ำไปนะครับ ครับก็สำหรับรายละเอียดแล้วก็ข้อมูลของที่ดินแปลงนี้ เดี๋ยวนิวจะลงไว้ใต้คลิปวิดีโอของ วิดีโอแปลงวิดีโอนี้นะครับ ลูกค้าสามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดส่วนข้อมูลเพิ่มเติม สามารถโทรหรือแอดไลน์มาสอบถามนิวได้นะครับผม เดี๋ยวนิวจะส่งรายละเอียดแล้วก็ location ของที่ดินแปลงนี้ไปให้เผื่อลูกค้าสนใจนะครับนี้ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม
สำหรับวัน
ที่ดินแปลงล่าสุดของเรานะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับ ถ้าสนใจ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดอัปเดตของที่ดินแต่ละแปลงของนิวด้วยนะครับผมขอบคุณครับแล้วก็สวัสดีครับผม